กินเท่าเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อใครสนใจ ผู้ใดอยากกินเท่าทักมาครับผมตอนนี้กำลังเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่อง ลาบงัวเขียว ว่าท่านดอก หลายอย่างเครื่องมันก็ได้กินยากยากเท่า เครื่องบ่ครบก็บ่แซ่บพี่น้องเมื่อเอาเนี่ยเอาไทยมาใกล้ๆลูกละลูก ป่นปลาค่อใหญ่เตรียมพร้อมแล้ว
อืม
เตรียมพร้อมแล้วป่นปลาค่อใหญ่นะใส่หอมจังเลย
อ่างามแล้ว
อืมให้เบิ่งถ้วยนี่นะ
อืมหอยปลาคอ
หัวปลาค่อใหญ่ เอ้ยเอา ให้ไปเรื่อยๆลูก เก่งเลยมือกล้องครับ
เท่าเท่า เท่าเพชร เป็นแต่แม่ของเลย
เข้า ลาบห้วยเขียวท่าน กินอีกแล้วครับอาทิตย์หนึ่งว่าเป็นสามเทื่อ
ใครสนใจทักมาถุงละสิบบาทได้อยู่เด้อ
ผู้ใดอยากกินน้ำก็อยากกินก็ทักมา
ถุงละสิบบาทสิบบาท
ถุงละเศร้าบาทถุงละโล
บ่รับเนื้อ
ครับผม
ถ้าลาบแล้วก็ให้ถุงละสิบบาทได้
พอละ เพิ่นสิลาบกินเอาดอกมันอยากเอา
ยังมัน
หลายครับเท่าสวยงาม สดสดโอ้สดสดครับ เท่าเส้นยาวๆครับมาตัดมันกินยากมันยาวเลย เส้นใสครับ เขียวใส น้ำใสไหลลินครับโอ้ เครื่องมันด้วยให้ใกล้ๆลูกๆคนโอ้ยอันทอนครับ เครื่องมันสามจานเลย คนปลาคอใหญ่อย่างนี้ เอาเบิ่งดูคนปลาคอใหญ่
อืมแล้วแล้ว
อ่ะ กำลังสิใส่
อ่ะเรื่องวิธีการทำ
พร้อมใช้งานแล้วครับเอา มามามาบาดนี้ อันนี้จะข้นนี่บาดเอาให้ตอนข้นนี่ว่าเบิ่งนี่แหละเลย อันนี้จะปรุงแล้วครับปรุงปรุงครับปนมา เรียนครับ เบื้องต้นวิธีการ คนครับ คน วิธีการปรุงลาบเทาครับ นี่คือคน น้ำต้มปลาแดกเทลงก่อนแล้วครับ ห่อนๆลวกให้ตัว มาที่นี่ก็ ได้ละ รสก่อนเลยครับแนวมันผ้าเสียบเออถ่ายไปได้ลูกเอ้ย ตากก่อน อยากแน่นอนครับ
หายใจหายใจอยู่บ่ใส่ก็สั่ง
เริ่มชิมน้ำปลาต้มก็
หายใจอยู่เด้อ บ่หายใจบ่ได้เด้อ
อ่าโอ้น้ำปลาต้มนัวเว้ย นัวนัวนัวผักกดไว้ใส่หอมไปดอก นัวครับ แต่ว่ายังจาง ไปไหม เอาบาน คนเท่าน้ำต้ม มันแซ่บแล้วกัน ประการแรกอ่ะขายแล้วลูกเด้อ บาดนี้ รัวๆแล้วก็คนลงไป นี่คือป่นครับ ต้มปลาคอย เจ็ดขีด ซื้อขึ้นมาหรอวะปลาคอยใหญ่ คนใส่กันใส่กัน คนใส่กันแล้วก็ ชิมมันซะก่อนมาสั่นชิมมันจังหน่อยเนาะ จางจาง จางกัน ก็ใส่น้ำปลาหน่อย ต้มน้ำใส่ปลาแดกหน่อยผมมันมาแซ่บบ่เข้มข้นปานใด ที่มาอีกเลย อืมใช่ละบัด บัดนี้ก็ เอาเกลือมาไหมครับ ใส่ข้าวคั่วครับบัด
โรยเข้าไปเลย
ใส่ข้าวคั่วกัน อู้หอมเลยบัด หอมมาละ
เอายังเกาะ
หอม เกลือ
หอมหอม
เกลือขึ้นกับขัว
เกลือ
เออเดี๋ยวมาตั้งไว้เนี่ย
เอาเกลือ
บัดนี้ก็ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่เครื่องเทศบัดนะครับ คนให้มันเข้ากันจักหน่อย ให้ไปให้ให้ให้ครับ
บางจะบางเออสั่นล่ะ
ให้ดูเออให้ โอ้เก่งเลยมาให้ เอากันแล้วก็เอาเครื่องเทศลงไปครับ โอ้ยมันจะโผดเครื่องไงพี่น้องกันเครื่องมันหลายก็บ่แซ่บเลยเท่าเนาะ มาแกงขมมาแกงไงธรรมดาใส่ลงไป เอเด้บะ ตามด้วย ขั้นตอนต่อไปครับใส่ถั่ว ลงเอ้ยบาดนี้ ครับผมมันจะเป็นจังซี่ครับ เป็นเอื้อนลาบงัวอีเขียว ลาบงัวอีเขียวครับมันจะเป็นจังซี่ ให้สูงๆลูกเออโอ้ยงาม เป็นแต่แซ่บบ่บัด ปลอดสารพิษครับน้ำใสเลยดิน ไปที่ซีแล้วครับแต่ว่าเอามากิน ต้องห่วง เอาใส่น้ำหลายแล้วมันก็เป็นจงเล่งครับ อันมักแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไป สี่ครับ โอ้ครับครับครับ
เริ่มหลายแล้ว
โอ้ได้หลายบ่เนาะ จางเขาก็ใส่น้ำปลาเลย อืม
หานาทีไปละ
แซ่บบ่บ่ จิ้มก็ได้บ่ อืม ครับครับ ข้าวคั่วยังไงครับ ไม่ต้องแป้งเรื่องข้าวคั่วลาบเท่า ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ข้าวคั่วเนี่ยมันจะเป็นแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ท้องเสียอะไรครับ อืมข้าวคั่วบ้านเรา แก้ท้องเสียเลยครับแก้ยึงแก้หยังได้เลย สมุนไพรต่างๆก็เต็มแล้วบัดเอา เอาเบิ่งเอาครับเป็นตาแซ่บอีหลี คือบ่ลวกดอกครับผมมัน ผมเป็นผู้ไปเอามัน น้ำมันใส เพราะว่ากินแบบนี้มาหลายไปแล้วนะ คิดว่ามั่นใจนะน้ำมันไหล อืม โอ้ยบาดนี่ เบิ่งเอาครับ เอาเบิ่ง เบิ่งสวยงามเลยครับ สดบัดนี้ครับ ต้องห่วงเลยครับ บักแข้งขมยำแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะครับ ครับ มีเครื่องบักแข้งขมแข้งบ่ขม อืม อืม โอเคครับ ใช้ อืม กินให้เบิ่งเลยใช้ใช้ ร้านกันดี ซ่อนมันดูแหละใหญ่บ่เนี่ย เยอะมาจากบ้านนะ ไปไงเลยวะ เอา ตากล้อง ตากล้องก็ไม่ธรรมดากินแบบนี้เลยครับ อือหือ
แต่เราบอก
ครับครับ
เสียงหยำอย่างดี
เอาพ่อเหรอ
ชัดเจนป่ะ
อืมชัดเจน
ครับ
อืม เอาไปเป็นก่อนแล้วแบบ แต่มันสิบบาท
หยุดยัง
เสร็จละ
จับครับ
ให้เราเรือมัน
อ๋อ ไอ้คนใจกับทักมากครับ
โอเค
ของ